อัปเดตข่าวสพฐกระทรวงศึกษาธิการ สพม.บุรีรัมย์จัดใหญ่เปิดเวทีให้นักเรียน 321 คน ประชันทักษะภาษาไทย สืบสานวันภาษาไทยแห่งชาติ 2568 รองเลขาธิการกพฐต้อนรับคณาจารย์และนักศึกษาจีนจากวิทยาลัยผู้ประกอบการสร้างสรรค์นานาชาติรัตนโกสินทร์เข้าศึกษาดูงาน ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐเปิดประชุมวิชาการสวนกุหลาบวิทยาลัย ปลื้มนักเรียนโชว์ 109 ผลงานวิจัยนวัตกรรมต่อยอดองค์ความรู้สู่มาตรฐานสากล ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐจัดประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการติดตามและจัดทำเล่มรายงานผลการดำเนินงาน ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ 2568 สพฐเปิดการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนโรงเรียนกพดระดับประเทศประจำปี 2568 ภายใต้หัวข้อการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเพิ่มพูนสมรรถนะความฉลาดรู้สัปดาห์ที่ 14 วิชาการอ่านเรื่อง ปลายทางที่บัวโนสไอเรส
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใคร ต้องไกลโอเอข่าวสพฐ.